สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ จาก EP ก่อนๆที่ผมได้เคยทำวัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงกตปุญโญนะครับของลำปางนะครับ ไปสัก2ครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พอดีมีอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นเนื้อผงรูปเหมือนของท่านนะครับ ผม สร้างในปี 2539 นะครับ ก็ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆ ประวัติท่านคร่าวๆเนี่ยผมก็อาจจะพูดไปแล้วบ้างในหลาย EP นะครับ ก็ประมาณสรุปว่าท่านเกิด 2464 นะครับ ที่พนานิคมสกลนครนะครับ แล้วก็ได้อุปัชฌาย์ แล้วก็อุปสมบทนะครับ ตอน 2485 นะครับ ตอนนั้นอายุ 22 นะครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักพักหนึ่ง หลวงปู่สิมก็มาเยี่ยมที่บ้านนะครับ ท่านก็เลยศรัทธาแล้วก็ติดตามหลวงปู่สิมมานะครับ แล้วสุดท้ายจากที่ท่านเคยอยู่มหานิกายเนี่ย ท่านก็ไปยติใหม่เข้าเป็นธรรมยุตนิกายนะครับผม แล้วก็มาอยู่ที่ลำปางนะครับ ที่วัดพระบาทอำเภอเกาะคาจังหวัด ลำปางนะครับผม ชื่อวัดคีรีสุวรรณบรรพตนะครับ ทีนี้เรามาดูวัตถุมงคลของท่านนะครับ เริ่มจากกล่องก่อนละกันนะครับเพื่อนๆ อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเอาบับเบิ้ลออกก่อน นี่นะครับ เขียนว่าหลวงปู่หลวงกตปุญโญนะครับ จังหวัดลำปาง 2539 นะครับเพื่อนๆ ท่านเนี่ยละสังขารไปเมื่อ 2546 นะครับ 14 กรกฎาคมนะครับ อายุ 82 นะครับ อันนี้ก็ยังทันท่านอยู่นะครับ 39 40 17 ปีก่อนท่านจะละสังขารนะครับ เดี๋ยวมาดูตัววัตถุมงคลกันครับเพื่อนๆ ก็เป็นเนื้อผงสี่เหลี่ยมนะครับ อยู่ในกล่อง นะครับ มีตาของธรรมศาสตร์นะครับ หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยนะฮะ ขนาดก็กำลังใช้เลยนะครับ 3 เซนครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็กว้าง 2 เซนนิดๆนะครับ 2.1 เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปท่านนั่งอยู่ในซุ้ม นะครับ นั่งสมาธิอยู่นะครับ ด้าน ล่างก็เขียนว่าหลวงปู่หลวงนะครับ นี่นะฮะ ก็แกะพิมพ์ได้สวยงาม นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ นี่มีรอยปิ้นๆด้านหลังเนี่ยนะฮะ ด้านหลังด้านล่างก็มีข้อความว่ากตปุญโญนะครับจังหวัดลำปาง2539นะครับ ก็น่าจะเป็นโค้ดกดลงไปนะฮะตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยว ไปนิดนึง นี่นะครับด้านหลังนะครับ เนื้อหามวลสารก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นงานที่สวยละเอียดดีเหมือนกันนะครับเนี่ยหน้าตาท่านก็ชัดเจนดีนะครับ ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาใช้ดูนะครับเพื่อน เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงปู่หลวงที่น่าเก็บสะสมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ สักชิ้นหนึ่งก็เท่านี้นะครับสำหรับวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงปู่หลวงนะครับกตปุญโญนะครับ จังหวัดลำปางนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนติ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม